โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเราเป็นเพียงสื่อกลาง หาข้อมูลมานำเสนอ เพื่อความบันเทิง และเป็นข้อมูลแนวทางสำหรับเสี่ยงโชค สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้น สวัสดีครับทุกท่าน ที่กำลังรับชมช่องเลขเด็ด phone sai ของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีข้อมูลเลขเด็ดมาฝากอีกเช่นเคย จะมีข้อมูลเลขเด็ดของสำนักใดบ้าง เชิญติดตามรับชมได้เลยครับ ใบแรกนะครับก็จะเป็นข้อมูลเลขเด็ดของกัปตันใหญ่โต งวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2563 ชุด 3 ตัวบนนะครับ ก็จะมี 947 957 547 และ 557 นะครับ เป็นชุด 3 ตัวบน ชุด 2 ตัวบนก็จะมี 47 57 และ 54 นะครับ ชุด 2 ตัวล่างก็จะมี 62 กับ 67 นะครับ ชุด 2 ตัวล่างมี 2 ชุด ต่อกันเลยครับเป็นข้อมูลเลขเด็ดของ กร กาฬสินธุ์นะครับ เป็นชุด 3 ตัวนะครับ ก็จะมี 352 กับ 523 นะครับ ตัวเลขก็ชุดเดียวนะครับ ไปกลับเป็น 2 ชุด ต่อกันเลยครับเป็นข้อมูลเลขเด็ดของ แอดแมงปอนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับก็จะให้ชุด 3 ตัวมา มี 602 629 609 902 916 และ 216 นะครับ ชุดเด่นชุดเน้นนะครับ ที่ทำเครื่องหมายไว้ ก็จะมี 602 629 609 และ 916 นะครับ เป็นชุดเน้นชุดเด่นนะครับ ชุด 2 ตัวบนล่างนะครับ ก็จะมี 02 06 26 09 29 39 16 และ 96 นะครับ ที่ทำเครื่องหมายไว้เป็นชุดเด่นนะครับ ชุดเด่นก็จะมี 02 06 26 09 และ 16 นะครับ ต่อกันเลยครับเป็นข้อมูลเลขเด็ดของน้องเพชรกล้านะครับ เป็นลูกปิงปองของน้องเพชรกล้า งวดที่ 22 ลูกปิงปองของน้องเพชรกล้านะครับ ก็จะมี 28 กับ 30 นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ชอบข้อมูลของอาจารย์ท่านไหนของสำนักไหนก็นำไปเสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าช่องของเรา และขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลขอบคุณมากครับ